คุณรู้ไหมว่าโรคไข้หวัดที่ดูคล้ายๆกันอาจซ่อนอยู่เบื้องหลังความรุนแรงที่แตกต่างกันอย่างมาก ในบทความนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความแตกต่าง และความคล้ายคลึงกันของ3โรคที่พบบ่อย ในชีวิตประจำวันคือไข้หวัดธรรมดาโควิด-19 และไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A รวมถึงระยะเวลาการรักษา และความรุนแรงของแต่ละโรค ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่คุณควรทราบเพื่อป้องกัน และรักษาตัวเองได้อย่างถูกต้อง อาการและสาเหตุที่คล้ายกันแต่ซ่อนความแตกต่าง ทั้ง3โรคนี้เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ทำให้อาการบางอย่างคล้ายคลึงกัน เช่นไอเจ็บคอและน้ำมูกไหลแต่แต่ละโรคมีลักษณะเฉพาะที่ช่วยให้เราสามารถแยกแยะได้ ดังนี้ ไข้หวัดธรรมดา Common Cold เกิดจากไวรัสหลากหลายชนิด เช่น ไรโนไวรัสมักมีอาการค่อยเป็นค่อยไปเริ่มจากคัดจมูกน้ำมูกไหลเจ็บคอเล็กน้อย และไอไม่มากอาการไข้มักต่ำ หรือไม่มีเลยในผู้ใหญ่ แต่เด็กเล็กอาจมีไข้ได้ผู้ป่วยส่วนใหญ่ จะหายภายใน 7-10 วันแต่อาการไอและน้ำมูกอาจอยู่ได้ถึง 2 สัปดาห์ โควิด-19 โควิด-19 เศร้าเกิดจากไวรัส SARS-CoV 2 รวมถึงสายพันธุ์ใหม่ๆ อาการอาจมีไข้สูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียส หรือไม่มีไข้เลย โดยเฉพาะในผู้ที่ฉีดวัคซีน อาการระบบทางเดินหายใจส่วนบนอาจรุนแรงกว่าเช่น ไอแห้งเจ็บคอและมีน้ำมูกคัดจมูก อาการเฉพาะที่เคยพบบ่อยคือจมูก ไม่ได้กลิ่น และลิ้นไม่รับรสแต่ในสายพันธุ์ใหม่ๆ อาการเหล่านี้พบน้อยลงผู้ป่วยบางราย อาจมีอาการท้องเสียคลื่นไส้หรืออาเจียน ได้ความรุนแรงของโรคขึ้นอยู่กับสายพันธุ์และสุขภาพของผู้ป่วยส่วนใหญ่อาการจะดีขึ้นภายใน 7-14 วัน แต่บางรายอาจมีอาการยืดเยื้อ ลองโควิดได้ ไข้หวัดใหญ่ อินฟลูเอนซ่าเกิดจากไวรัส อินฟลูเอนซ่า ชนิด A B C มักมีไข้สูงแบบทันทีทันใด 38-40 องศาเซลเซียส นาน 3-4 วันอาการระบบทางเดินหายใจส่วนบนรุนแรงกว่าไอเจ็บคอคัดจมูก และน้ำมูกไหลอาการเฉพาะรวมถึงปวดศีรษะปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออ่อนเพลียและอาการมาเร็วทันทีทันใดผู้ป่วยที่มีสุขภาพแข็งแรงส่วนใหญ่ จะหายภายใน 5-10 วันแต่อาการไอและอ่อนเพลียอาจคงอยู่ได้หลายสัปดาห์ แต่ทำไมเราถึงยังสับสนอาการกันอยู่ เพราะว่าสายพันธุ์ใหม่ของทั้งโควิด-19 และไข้หวัดใหญ่มักมีอาการที่คล้ายกันมากขึ้น เช่นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ ที่สามารถแพร่จากสัตว์สู่คนและกลายเป็นระบาดโลก pandemic เช่น H1N1 ในปี 2009 ซึ่งอาการโดยรวมคล้ายกับไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลแต่อาจมีความรุนแรงและอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าในช่วงแรกของการระบาด ดังนั้นการวินิจฉัยที่แม่นยำที่สุดคือการตรวจหาเชื้อเช่น การตรวจ ATK หรือ RT-PCR คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าเราควรพึงพอใจกับการวินิจฉัยด้วยอาการเท่านั้นหรือไม่ ในขณะที่อาการอาจช่วยให้เราสันนิษฐานได้แต่การตรวจหาเชื้อเป็นวิธีที่แม่นยำที่สุด ในการระบุโรค โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาการทับซ้อนกันมาก ดังนั้นการศึกษาข้อมูลและปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และรักษาที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ข้อควรระวัง ข้อมูลนี้เป็นเพียงข้อมูลเปรียบเทียบทั่วไปอาการของแต่ละบุคคลอาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสุขภาพพื้นฐานการได้รับวัคซีนและสายพันธุ์เชื้อที่ติดเชื้อหากมีอาการป่วยรุนแรงหรืออาการไม่ดีขึ้น ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัย และรักษาที่เหมาะสม